ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบแปดนาฬิกา กองกำลังผาเมืองปะทะกลุ่มขบวนการลักลอบลำเลียงยาเสพติดยึดยาบ้าจำนวน หก ล้านเม็ดในพื้นที่อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่และเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ดนาฬิกา พลตรีกิตรากรจันทรา ผู้บัญชาการกองกำลังผาเมือง ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดกองกำลังผาเมือง มอบหมายให้พันเอกไมตรีศรีสันเทีย เสนาธิการกองกำลังผาเมือง เป็นผู้แทนร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบตรวจยึดยาเสพติดดังกล่าว และได้นำของกลางส่งให้กับสถานีตำรวจภูธรเชียงดาวเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปธนรักษ์ศรีบุญเรืองศูนย์ข่าวภาคเหนือ ยี่สิบสี่ Northern News เชียงใหม่รายงาน